สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมครับ
ได้นิดนึง
ได้นิดหน่อย
ผมก็ได้แฟนฝรั่งเหมือนกัน
เอ้าจริงเหรอครับ อันนี้เป็นยิมสายฝอป่ะครับเนี่ย
หมดแรงแล้ว
หมดแรง
Fight him.
Oh really?
You know, I came here, I say I'm gonna kick ass everybody.
วันนี้ผมจะพาเจอมี่ไปมวยไทยยิมกันนะครับ สาเหตุที่เราจะไปมวยไทยยิมในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าเจอมี่อยากจะต่อยมวยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่เราจะไปยิมมวยไทยในวันนี้ก็คือผมจะไปพบกับคู่รักคู่หนึ่งซึ่งเป็นหนุ่มไทยกับสาวฝรั่งที่เขาเป็นนักมวยไทยทั้งคู่เลยนะ แต่เป็นใครเขาชื่ออะไร เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย สวัสดีครับจารย์เดย์
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พา
Day J
J
J and J
Nice to meet you.
Nice to meet you.
ครับ
วันนี้พาลูกศิษย์มาหาครับ
อ๋อโอเค
เขาอยากเรียนมวยไทยครับ
ยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมครับ
ได้นิดนึง
ได้นิดนึง
อายมาก
อายมาก
เหนื่อยแล้วเล่นลูกบอล Ouais, voilà, c'est familial, on se comprend.
French.
So you speak French? <laughs>
Yeah, because my mom's from Belgium, so I speak French too.
So how many language?
If I count Thai, 6.
Whoa. Same.
<laughs> Yeah, because I grew up in Luxembourg, so we spoke Luxembourgish, German, French, and English, and then Dutch with my mom, and German, Dutch, yeah, Thai and French.
What do you want to do today, actually?
I want to jump rope.
Jump rope.
And then fight him.
Oh really? จารย์เดย์จารย์เดย์เขาบอกว่าเขาอยากจะ fight ด้วย
I don't know.
<laughs> Fight him. <laughs> You said that.
Today you training? Okay. Then so now we do skipping.
Yes.
แต่ผมถามจารย์เดย์ดีกว่าว่าปกติถ้าคนเขาอยากจะมา train มวยไทยที่นี่นี่คือมีต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรครับ เพราะว่าอุปกรณ์เขาก็มีครบหมดแล้วครับ อุปกรณ์มีครบก็คือ มาแค่ตัวแล้วก็กางเกงขาสั้นถ้าจะให้ดี
อ๋อ
ครับแค่นั้นครับ แล้วก็เข้ามาติดต่อได้เลย ครับ เพราะว่าแกอยู่ค่ายตลอดเจ้าของค่ายแก
ยิมที่นี่นะครับก็มีชื่อว่าจุนมวยไทยเป็นยิมที่ถือว่าเปิดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นยิมแรก ๆ เลยที่คนที่เป็นลูกศิษย์ของที่เนี่ยก็ออกไปเปิดยิมของตัวเอง ข้อมูลตรงนี้นะครับ ทางจารย์เดย์เป็นคนบอกผม
ครับผม
แล้ววันนี้เจอมี่เขาก็กำลังมาตามหานะครับ ยิมที่เขาอยากจะ training มวยไทย คือจริงๆเขาชอบมวยแบบมวยสากล ใช่ครับ ก็เดี๋ยวยังไงมารอดูอีกทีนึงนะครับว่าเจอมี่เขาจะไปได้ถึงไหน
Turn.
เดี๋ยวเรามาคุยกันกับเจ้าของยิมที่นี่ดีกว่านะครับพี่จุนว่าข้อมูลเกี่ยวกับยิมเนี่ยเขามีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่เขาอยากจะมาฝึกมวยไทยเนี่ยต้องเตรียมตัวเรื่องเวลาหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าคนไม่เป็นมาคือ เราจะสอนว่าการออกหมัดเท้าเข่าศอกอะครับ basic พื้นฐานของมวยไทย
อืม
แต่ถ้าคนเป็นมาแล้วก็จะอีกแบบหนึ่งคือผมมีลูกค้าเก่าเยอะอันนี้ก็ส่วนมากลูกค้ายังไม่ไปไหน แต่เขายังมาไม่ได้
อ๋อ
ต้องสู้ต่อไป
ครับสู้ๆครับ
ครับผมผมก็ได้แฟนฝรั่งเหมือนกัน
เอ้าจริงเหรอครับ
อยู่มา17-18 ปีแล้ว
โอ้
นั่นได้ลูกสาวคนหนึง
อ๋อ
ครับวันนี้
อันนี้เป็นยิมสายฝอป่ะครับเนี่ยผู้ชายสายฝรั่งอะ
บุพเพสันนิวาสนะผมไม่เคยบุพเพสันนิวาสเขา
แล้วแฟนพี่จุนมาจากประเทศอะไรครับ
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษ
เขาอยู่นี่มานานกว่าผมอีก20 ปีได้ไหม20
โอ้
เจอกันตั้งแต่ผมไม่มียิมตั้งแต่ผมไม่มีอะไร ผมก็มาอยู่นี่ก็ไม่ได้มาคือมาเที่ยวมาเล่นมาอะไรอยู่อะไรบางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนไปเองเลยไม่เคยคิดที่จะมียิมเป็นของตัวเองแต่บางสิ่งบางอย่างเอา มันเปลี่ยนไปเองใช่มันแล้วแต่ผมไม่ใช่ชีวิตง่ายๆผมไม่ซีเรียสอะไรมาก
อืม
ทูแล้ววันปั๊บปั๊บ
Jeremy, are you going to have fight, huh?
Yeah, of course. You know, I came here, I say, I'm gonna kick ass, everybody, you know. You know?
Really?
<laughs> No, he doesn't hear me. <laughs> Don't tell him, don't tell him.
Boxing.
Check.
Oh shit! Oh shit!
<laughs>
<laughs> I'm very small, you know. He's cheating, he's very big. <laughs>
Okay, go. Now, everybody, start. Start, start.
Kick his ass! <laughs>
Let me into my zone. Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let me in. Yeah. Gon' play that. Take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars. Telling you now, this payback. So I take that. Ask him now, what say Jack. I've been going to the top and I got it. So I know that they hate that. But I'm on now. All these lanes gonna zone out. And all these lanes gonna take what I did and it's
Get body. 2 more minutes, 2 more minutes. Are you tired?
Yes.
<laughs> Are you tired? <laughs> One more minute, one more minute, yeah.
I have to do more cardio.
Yes. One more minute. Speed, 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 yes, speed.
No, don't have speed.
Speed. Oh, 10 seconds more, 10 seconds more. เฮ้ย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 โอเค
So how was your fight?
Too easy for me. Was too easy. I kicked his ass.
Really?
Poor guy. I feel sorry. You know?
But as I can see, you didn't kick his ass at all.
Sorry.
เจอมี่เป็นไงบ้างครับ
เร็วมากเลยครับ <laughs> แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีแรงครับ
ใช่ใช่
พื้นฐานพอได้ถือว่าดีพื้นฐานดีอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้ซ้อมต่อเนื่องผมว่านะ
ควรจะต้องพัฒนาไงดีครับ
ก็ต้องซ้อมบ่อยๆครับ <laughs> วิ่งเยอะๆ ซ้อมบ่อยๆครับ
My life gone, no recess, but I live my best one, so I got no regrets. So gone, I'm gone, finally back in my home. I'm working like so much, they swear I had me a clone. Can't answer my phone now, just leave it at that tone. Ballin' can't beat me up, 'cause I'm back in my zone.
So we're gonna do power last time. Last time I did power with a boxing tie. I don't know how to kick, so by mistake, I kicked my coach in the ball. So I'm gonna try to not do it again. Hopefully. Please. <laughs> Pray for me. <laughs> Don't tell him, he's gonna be scared. <laughs>
Elbow. Yes. Yes. Elbow. Shut. Yes. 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 Left. Yes. Yes. One more time. Yes. Kick. Yes. Yes. One more time. Yes. Yes. One kick. Yes. One more time. When you do one kick, up your leg. So you can stay balance. If you up a little bit, you lose balance. But if you up more, okay, make balance. Up, up, yes. One more time. Up, teep, yes. Again. Shut, yes.
Very good teacher.
ครับ
I'm not used to Thai boxing.
Thank you.
But you can say I improve at the end of <laughs> the session. But I'm dead, that's all. He killed me. <laughs>
ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้มาเจอจารย์เดย์กับมารีก็เพราะว่าผมมีถ่ายงานให้กับทางวิลล่าแห่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ได้เชิญทั้งสองคนไปเป็นนายแบบต่อยมวยด้วย ก็เลยทำให้ได้มารู้จักกับทั้งสองคนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาฝึกซ้อมกันเลยดีกว่านะ
Sharp eye, yep, up eye, up eye, elbow, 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 up, one more time.
It's very easy. Too easy. I do that every day.
I never see you do that.
It's because you sleep.
Oh, really?
I wake up very early and yeah.
Oh, I don't.
ไปไปเร็วเร็ว 1 2 3 4 5 up โอเค
หมดแรงแล้ว
หมดแรงอันนี้รอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะ โชคดี
So right now we already finished the training. How do you feel about this training?
Dead, but I feel good. <laughs>
<laughs> So do you want to come back and training Muay Thai again?
Yeah, I'm gonna wait a few days to let my body recover and then I come back for sure. <laughs>
Okay, great. ก็วันนี้นะครับเราได้พามาให้ทุกคนได้เห็นเนาะถึงเรื่องของการ training มวยไทยเป็นแบบไหน ผมยังไม่มีโอกาสนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอาจจะลองมา train ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นคู่รักหนุ่มไทยกับสาวฝรั่งก็คือจานเดย์แล้วก็มารีนั่นเอง
สวัสดีครับ ครับผม
ก็สองคนนี้คบกันมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ 2 ปี
อืม 2 ปีได้ครับ
2
ใช่ 2
ประมาณ 2 ปี
ปีโอ้ยาวแล้วก็ผมเท่าที่ผมรู้มาเร็วๆนี้จะมีข่าวดีใช่ไหมครับ
ปีแล้ว
ใช่ครับ
แต่จะเป็นอะไรอุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของสองคนนี้นะครับ
<laughs>
ว่ามีความเป็นมายังไง แล้วเขารักกันได้ยังไง ก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเราจะมีโอกาสมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมแน่นอนครับคอมเมนต์มาเยอะครับถ้า
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
อยากรู้
นะครับงั้นพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
<laughs> โอเคครับเจอกัน
สวัสดีคร
เจอั
บเจอกัน
สวัสดีคร
กันค่ะสวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ